สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลี้ยงลูกสองลำพังเงินตำรวจไม่พอ เผยชีวิตดาบตำรวจสิริเวชหลังตังไม่พอกิน เผยชีวิตดาบตำรวจสิริเวชหลังตังไม่พอกิน สู้ชีวิตเปิดชีวิตดาบตำรวจ ผู้รับงานในวงการบันเทิงมากกว่า 100 เรื่อง หนุ่มตำรวจในชีวิตจริงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากัน จากการรับบทเป็นตำรวจในละครเป็นร้อยเรื่อง เริ่มเข้าวงการแสดง จากนั้นก็เริ่มมีงานแสดงตามมาอีกมากมาย โดยมักจะเป็นบทตำรวจอยู่เสมอ ดาบตำรวจสิริเวชเจริญชน เป็นบุตรคนกลางจากพี่น้องทั้งหมด 5 คน เกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากครอบครัวชาวสวนยาง ฐานะยากจน มีความใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจเพื่อแบ่งเบาภาระทางบ้าน และในช่วงนั้นมีการเปิดสอบคัดเลือกตำรวจทั่วประเทศจำนวน 300 อัตรา เขาจึงตัดสินใจเข้าสอบและเขาก็สามารถสอบเข้าตำรวจได้สำเร็จ จึงขอลาออกจากโรงเรียนเทคนิคทันที ซึ่งสาเหตุที่เข้าวงการบันเทิงเจ้าตัวเปิดเผยว่า เมื่อครั้งที่ตนรับราชการตำแหน่งพลตำรวจ ที่สถานีตำรวจดับเพลิงลาดยาว มีอยู่วันหนึ่งในช่วงรอเหตุ มีกองถ่ายละครจากค่ายดังได้มาติดต่อให้ตำรวจไปเล่นละครเป็นตัวประกอบเรื่องสารวัตรเถื่อน ก็เลยชอบงานแสดงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตังที่ได้รับจากการเป็นตำรวจ กับที่ต้องดูแลบุตรและภรรยานั้นไม่เพียงพอจึงต้องหาอาชีพเสริม นอกจากการรับบทตำรวจ ตนก็มาทำตั้งแต่การเฝ้าธนาคารร้านทอง จนถึงโชเฟอร์ขับแท็กซี่ นับว่าเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง จริงๆถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ เพื่อนข้าราชการ ได้นำแบบอย่างในความสู้ชีวิตทำอาชีพสุจริต แม้ไม่ใช่พระเอกหรือดาราดัง แต่หลายคนก็ต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงสมทบคนนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะละครเรื่องไหนเรื่องอะไร เขาผู้นี้มักจะต้องรับบทตำรวจอยู่เสมอ เรียกว่าคิวทองกว่าดาราหลายคนเลยด้วยซ้ำสำหรับในชีวิตจริงคุณตำรวจในละครคนนี้คือ ดาบตำรวจสิริเวชเจริญชนอายุ 41 ปี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก homeinsuranceworld.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ